อ่ะ มาดูกัน มีหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาในเรื่องของการตั้ง TP แล้วก็การตั้ง SL วันนี้เดี๋ยวโค้ชจะทำให้ดู โดยธรรมดาธรรมชาติแล้วเราเข้าแอปในเรื่องของ MT5 มา แต่มันจะทำได้เฉพาะ MT5 อย่างเดียวนะ พอเราเข้า MT5 มาโค้ชก็ buy ตามราคาที่โค้ชอยากจะ buy ก็กดออเดอร์ buy เข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ในกรณีที่โค้ชอยากจะตั้ง TP ตั้ง SL โดยทั่วไป เราจะต้องเลื่อนซ้ายของกราฟ หรือว่าเราจะกดค้างอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเรามาปรับเปลี่ยนสถานะ แล้วเราไปกด SL โค้ชอยากได้ที่ราคา 72677 TP โค้ชอยากได้ราคาที่ 2682 อ่ะโอเค เราก็กดปรับเปลี่ยนอย่างนี้เนาะ แค่นี้ก็คือเราสามารถตั้ง TP SL ได้แล้ว แต่ถ้าเราจะตั้ง TP SL พร้อมกัน เราต้องออกจากแอป MT4 ออก MT5 ไปก่อน เราไปกดที่ Exness ถ้าเรามาที่แอป Exness เราจะเห็นว่าเราจะมีออเดอร์ทั้งหมดด้านล่างนี้เห็นไหมที่มันเขียนตรงนี้ว่าในการเทรดของโค้ชโค้ชออกอยู่ 4 ไม้ขึ้นเลข 4 แล้วก็มีทั้งหมด 0.04 หลอต แล้วคราวนี้ถ้าเราจะตั้ง TP ตั้ง SL พร้อมกันทุกท่านเห็น TP SL ไหมท่านเลื่อนซ้ายไปนะคะ มันจะมีคำว่าแก้ไขและคำว่าปิดทั้งหมด คุณไปกดที่คำว่าแก้ไข เสร็จปั๊บมันจะขึ้น TP SL มาให้เรา เราก็กำหนดเองได้ เราจะตั้ง TP ที่ 82 โอเคค่ะ แล้วเราจะตั้ง SL อยู่ที่ราคา 26 เรายืนยันก่อนอันดับแรก แล้วเรามาตั้ง SL อยู่ที่ 2677 แล้วก็ลบออกตั้งใหม่ก็ได้ 2677 อย่างนี้เราก็จะได้ แล้วยืนยันราคา คราวนี้คือเสร็จสิ้นแล้วถือว่าเรียบร้อย เราก็กลับมาดูที่ออเดอร์ของเรา ว่ามันตั้งให้เราไหมโอเค เรา TP 26 เรา TP 288 เอาทำไมมันไม่เปลี่ยนให้โค้ชเอาใหม่นะ โค้ชกลับมาที่นี่ เดี๋ยวโค้ชทำอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาใหม่ อ่ะ แก้ไข ไปที่ อ๋อ ไปที่ 2682 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะประมาณว่า ยืนยัน โอเค นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนให้เราหรือยัง เปลี่ยนแล้วนะ 2682 2677 เพราะฉะนั้นเราไปดูที่ออเดอร์ของเรา เราจะเห็นว่าเราจะมี TP เห็นไหมทุกคนเห็น SL เราไหม SL เราจะอยู่ที่ราคา 2677 ส่วน TP เราจะอยู่ที่ราคา 2682 อันนี้คือการตั้ง TP และ SL พร้อมกันนะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่ทุกท่านเลย ท่านไหนที่สน ท่านไหนที่ดูแล้ว เห็นมันเป็นประโยชน์ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับเราด้วยนะคะ